สิ่งที่ควรรู้สำหรับผู้ที่จะใช้ชุดขับเคลื่อน shimano ยุคใหม่นะครับ ทั้ง 11 12 speed ติดตามชมครับผม หลังๆมาเนี่ยก็เห็น shimano 12 speed ติดรถกันมาเยอะเลยครับ ยิ่งรถแบรนด์ทางเลือกเนี่ย ระดับราคา 20,000 ได้ 12 speed shimano มาแล้ว ทีนี้ก็มาคุยกันดีกว่าครับว่าใครได้ใช้ได้สัมผัส 12 speed shimano หรือ 11 speed ยุคใหม่เนี่ย ต้องรู้อะไรบ้าง เผื่อเอาข้อมูลไปอัปเกรดสำหรับเพื่อนๆ มือใหม่มือกลางที่มาไม่ค่อยแม่นสเปคอะไรนะครับ อย่างแรก shimano 10 11 เนี่ยขอเริ่มที่ 11 แล้วนะครับ 11 speed เนี่ยใช้โม่ ธรรมดาได้เลย หรือว่าเรียกว่าโม่ SG หรือว่าเรียกโม่ shimano ธรรมดา ส่วนนั้นดังนั้นใครที่ใช้ 8 9 10 speed อยู่อัพมาเป็น 11 ก็ไม่ต้องเปลี่ยนโม่ใช้โม่เดิมแค่อัพชุดขับได้เลยนะครับ โม่ใส่กันได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นโม่ 11 ในสเปคของหมอบนะครับ ใช้โม่เดียวกันเป๊ะได้เลยนะครับ พอเป็น 12 speed shimano ไม่ได้ทำเฟืองหลังรองรับ 12 speed ที่ใช้โม่ ธรรมดามาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ 12 speed ของ shimano แท้ๆ ต้องเป็นโม่ micro spline เท่านั้นครับ เฟือง shimano ก็จะเป็น 10 51 ใช้โม่ micro spline แล้วเป็นโม่ยุคใหม่ ถามต่ออีกว่าเหมือน SRAM ไหมถ้าเรามีโม่ SG หรือโม่ธรรมดาเนี่ย เราจะกลึงเป็นโม่ micro spline ได้ไหม อันนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นฐานมันคนละแบบกันเลย พื้นฐานระบบการล็อกเฟืองอะไรมันคนละแบบกันเลยครับ มันโม่ SG กับโม่ micro spline เนี่ยมันเปลี่ยนวิธีคิดมันมีเกลียวยาวขึ้นมันใช้การล็อกคนละแบบ เพราะฉะนั้นกลึงหากันไม่ได้ต้องหาโม่เปลี่ยน ดังนั้นถ้าใครใช้โม่ SG หรือโม่ shimano ธรรมดา ต้องการจะเปลี่ยนเป็นโม่ micro spline ต้องเปลี่ยนโม่เท่านั้น ดุมบางยี่ห้อก็จะมีโม่ให้เปลี่ยนนะครับ แต่ดุมบางยี่ห้อก็ไม่มีเพราะต้องเปลี่ยนดุมล้อเลยนะครับ แล้วถ้าเราจะใช้ชุดขับ shifter ตีนผี shimano แต่ใช้เฟืองใช้โม่เดิมเราใช้เฟืองทางเลือกได้ไหม ได้ครับ อันนี้ได้หมดเลย อย่าง รถแบรนด์ทางเลือกทุกวันนี้ก็ใช้ shifter ตีนผี SLX shifter ตีนผี XT แต่ว่าโม่หลังเป็นโม่ shimano ปกติเลย ก็จะใช้เฟืองหลัง แบรนด์ทางเลือกพวก Sunrace Sunshine ที่เป็น 1150 1152 มาให้เราแทนครับ ใครไม่ชอบเฟืองทางเลือก ต้องการความชัวร์เนี่ย ไปใช้เฟือง SRAM ได้ไหม ใช้ได้ครับ เฟือง SRAM ที่ใช้โม่ shimano ปกติ ก็จะมีเฟือง NX แล้วก็เฟือง SX นะครับ ก็เอามาใส่แล้วก็มา set up เข้ากับชุดขับ shimano ได้เลยครับเดี๋ยวว่าการ set up ก็มีรายละเอียดนิดหน่อยที่แตกต่างกันนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของช่างครับ ก็แค่เซตหาความพอดีแค่นั้นเองครับ shifter shimano ปัจจุบันนี้ยังเป็นระบบ 2 ระบบอยู่ครับ คือระบบกดนิ้วโป้งอย่างเดียวแบบ SRAM ก็ได้ ส่วนวิธีปลดเกียร์หนักก็จะใช้นิ้วชี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัด อันนี้ก็ shimano จะมี ตัว shifter ก็จะปลดได้ 2 แบบนะครับ 2 ทางเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูชุดจานหน้าจานหน้า shimano ตอนนี้ยังเป็นแกน 24 มิลแกน chromoly 24 มิลอยู่นะครับ เพราะนั้นกะโหลกก็ต้องรองรับ ถ้าใครใช้ กะโหลกเกลียวกะโหลก BB92 BB30 PF30 เนี่ย สุดท้ายต้องใส่กะโหลกที่มันแปลงออกมาเหลือ 24 ครับ แล้วก็สอดแกน shimano 24 ครับ ก็ shimano ยังเป็นแกน 24 มิลอยู่นะครับ ส่วนใบจาน 12 speed จะเป็น direct mount แหละ ก็คือขันน็อตตัวเดียวแหละ จะเป็นใช้เครื่องมือของ การขันกะโหลก เครื่องมือขันกะโหลกเกลียวของ shimano ครับขันตัวเฟืองจานหน้าได้เลยครับ แต่ต้องเป็นตัวที่เป็นกลวงก็สวมเข้าไปแล้ว มีก้านต่อนิดนึงครับ ในรายละเอียดก็ค่อยพูดถึงในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าใครไม่พร้อมจะอัพไป 12 แต่อยากได้ range เกียร์ที่กว้าง 11 speed ยุคใหม่ของ Shimano หรือ Deore ยุคใหม่ ตัวล่าสุดก็จะมีให้เลือกเป็น 11 51 แต่เป็น 11 speed ใช้กับโม่ SG ได้เลยครับ ในราคาที่ย่อมเยา น่าใช้ครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น 11 speed แค่นั้นเองมันก็จะเสียช่วงต่อเกียร์ช่วงเกียร์หนักๆไปมันจะเป็น 11 13 15 แล้วก็ 18 ปกติก็จะเป็น ถ้าเป็นเฟือง 10 ก็จะเป็น 10 12 14 16 18 มันจะถี่กว่าในช่วงชุดเกียร์ที่เป็นเฟืองเล็กนะครับ แต่นอกนั้นเฟืองปีอะไรทุกอย่างเหมือนกันเลยครับ ผมว่าถ้าไม่อยากยุ่งยากในการเปลี่ยนโม่ 11 speed ของ Deore น่าใช้ครับน่าใช้อะไรก็ถูกกว่าด้วย อีกอันหนึ่งคือ Shimano ยังผลิตสับจานอยู่นะครับ ระบบจานหน้า 2 ใบยังมีอยู่ แต่ว่า ระบบจานหน้า 2 ใบของ Shimano จะใช้กับเฟืองหลังที่ 10 45 เท่านั้นครับ ก็คือถ้าเป็นมีข้างหน้ามีสับจานหลังก็ใช้ 10 45 หรือถ้าเอาแบบ กลายพันธุ์แบบแปลง ถ้าใช้จานหน้า 2 ใบ จานหลังเราไม่มีโม่ micro spline เราใส่เฟือง 10 ไม่ได้ครับ แล้วก็สามารถใช้เฟืองทางเลือกที่เป็น 11 46 แบบ 12 speed ได้ครับ คู่กับจานหน้า 2 ใบได้ range มันจะพอครับ แต่ถ้าแบบใช้ เฟือง 55 1 52 เนี่ย กับจานหน้า 2 ใบ range ตีนผีมันจะไม่พอไม่พอหมายถึงในบางเกียร์โซ่มันจะเก็บไม่หมด โซ่มันจะคือตีนผีพับสุดแล้วโซ่ยังหย่อนอยู่ ในบางเกียร์นะครับ ในเกียร์ที่แบบใช้เฟืองเล็กอะไรเงี้ย ถ้าใช้จานหน้า 2 ใบก็จะต้องใช้ จานหลังตามสเปค Shimano ไม่เกิน 45 แต่ถ้าเป็นเฟืองทางเลือกก็ 11 46 ใช้ได้ครับสำหรับ 12 speed นะครับ ครับวันนี้ก็เอามาไล่เลียงสรุปให้ฟังกันประมาณนี้ครับไขข้องใจว่าใครใช้ Shimano อะไรยังไงเป็นยังไง ใช้อะไรใช้กันได้อะไรใช้กันไม่ได้ครับ ก็ประมาณนี้แต่ถามว่า mix ได้ไหม mix กันได้หมดครับ ถ้าเป็น speed ตรงกัน ถ้าเป็น Shimano เหมือนกัน mix กันได้หมด 12 speed มัน mix กันได้ แล้วก็ข้ามค่ายก็ mix ได้ครับ แต่ว่าการทำงานก็ถ้าอยู่ในค่ายเดียวกันมันก็จะ smooth กว่าดีกว่าประมาณนี้ครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ สิ่งที่ควรรู้สำหรับคนที่จะใช้หรือใช้ Shimano ยุคใหม่ ยุคใหม่นี่ก็คือ ยุค 12 speed โม่ micro spline หรือ 11 speed ที่เป็น 11 51 ใน Deore ยุคใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ไว้เป็นข้อมูลกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ